ยินข่าว ยินข่าวว่ากลางเดือนมิถุนาเขาเจ้าสิให้เฮาเซาใส่ผ้าแมสปิดปากปิดจมูก มันแม่นอีหลีติซั่นติ ผู้ลางคนเพิ่นว่าอดซะว่าแน่ ข้อยขี้คร้านใส่ ออกไปไสมาไสจะแม่นมันยากมันลำบากพะนะ ข้อยละอึดอัดหนหวย ข้อยละบ่เป็นตาอยู่ ผู้ลางคนก็ได้ ผู้ลางคนไปการไปงานก็ซ้ำบ่ใส่หั่นละ เขาเจ้าให้ปิดเทิงปากปิดเทิงจมูกจังซี่ล่ะ ไปการไปงานก็ได้ ไปดึงออกมาใส่แต่ปากซับดังเพิ่นบ่อัดบัด อัดแต่ปากดังบ่อัด มันก็สิบ่ซ้ำเก่าบ่เนาะ ผู้ลางคนบ่อัดเทิงดังบ่อัดเทิงปากบัดนี้ ดึงพรวดลงมาห้อยไว้คางพี้บัดนี้ ไปการไปงานก็ได้ ไปซดน้ำข้าวปุ้นเพิ่นบัดนี้ ซดลงไปเป็นตาแซ่บตาแซ่บ ลาวเฮ็ดก็ได้ ซดบัดนี้น้ำข้าวปุ้นย้อยโยดโยด จักตอนจักน้ำย้อยลงมาใส่ผ้าแมสบัดนี้ โอ้ย จะแม่นเฮ็ดปฏิขี้เดียด บัดนี้มือฮวบออกมา โอ้ย เปื้อนตัวละบัดนะ ดึงพรวดออกมาเอาถิ่มซะบัดนะ โอ้ย จะแม่นเฮ็ดปฏิขี้เดียดเจ้าก็ได้ ผู้ลางคนเพิ่นว่าบ่ต้องใส่ดอก แต่ดอกอดซะว่าเนี่ย ข้อยขี้คร้านใส่ ไปไสมาไสก็ยากลำบากอึดอัดหนหวย บัดนี้ผู้ลางคนเพิ่นว่า ห้วย ก็ใส่คือเก่าหั่นล่ะ ออกไปไสมาไสก็ใส่คือเก่าหั่นล่ะ คันบ่ได้ใส่แมสมันออกไปไสมาไสมันละเป็นโล่งโจ้งเนาะ หมู่เจ้าคือข่อยบ่ มันละเป็นโล่งโจ้ง มันละเป็นเวิงวาง มันละบ่เป็นตาอยู่แม่เนาะ คันบ่ได้ใส่แมสมันคือขาดอันใดอันหนึ่งล่ะ คันบ่ได้ใส่ไปก็คือจั่งคนสิซังเฮาอยู่นี่แหม คือจั่งคนเขาเจ้าเหลียวเบิ่งเฮาอยู่นี่ล่ะ หมู่เจ้าว่าจั่งใด หมู่เจ้าว่ามันเป็นตาใส่หรือมันบ่เป็นตาใส่ต่อไปนะ สำหรับผมนี่จั่งใดก็ได้พี่น้อง ใส่ก็ดีคือกันนั่นล่ะ ป้องกันเนาะ บ่ใส่ก็ดีคือกัน ก็แล้วแต่ผู้มักผู้บ่มักดอก ผู้เพิ่นอยากใส่ก็ใส่ ผู้บ่อยากใส่ก็แล้วแต่น่ะนะ อันนี้ก็ถามความคิดเห็นพี่น้องดอก แต่ว่าต่อไปนี่คันแม่นบ่ให้ใส่อีหลีต่อไปนี่ สำหรับคนแข้วว่องนี่ต้องใส่เด้อ ผ้าแมสปิดปากปิดจมูกนี่ สำหรับผู้แข้วว่องนี่ต้องใส่เลย ดีบ่ดีต้องสองชั้นเลย ใส่ปิดไว้เลย ก็สิว่าจั่งซั้น พ่อใหญ่แข้วว่องลาวไปซื้อของอยู่สหการณ์บ้านผมน่ะ ลาวไปซื้อยาทิฟฟี่ ลาวไปบอกแม่ค้า แม่ค้าเอายาทิฟฟี่มาให้แหน่ ฟงออกแข้วว่องเต็มหน้าแม่ค้าอยู่ ทิฟฟี่ ทิฟฟี่ มันออกแข้วว่อง <laughs> ต่อไปนี่คนแข้วว่องต้องใส่เด้ สิไปซื้อทิฟฟี่ ทิฟฟี่ จั่งสิฟงใส่หน้าแม่ค้าเบิดแล้วเนาะ